หัวใจสำคัญของธุรกิจ Car Care เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ในการให้บริการกับลูกค้าแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับธุรกิจแบบนี้คือการหาลูกค้าใหม่เข้ามาค่ะ แต่ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นคือการรักษาลูกค้าเดิมเนี่ยให้กลับมาใช้บริการซ้ำแล้ว LINE Official Account จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจ Car Care อย่างคุณได้อย่างไรบ้าง มาติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ หัวใจสำคัญของธุรกิจ Car Care เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ในการให้บริการกับลูกค้าแล้วนะคะ ยังมีฝีมือของพนักงานด้วยนะคะรวมไปถึงทำเลที่ตั้งที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และการวางแผนการจัดการนะคะที่ทางเจ้าของเนี่ยวางแผนนะคะวันเวลาในการเข้ารับบริการต่างๆนานาเอ่ยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถเติบโตได้ ที่สำคัญนะคะสำหรับธุรกิจแบบนี้คือการหาลูกค้าใหม่เข้ามาค่ะให้มีลูกค้าใหม่เข้ามาเป็นสมาชิกและมาใช้บริการ แต่ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นคือการรักษาลูกค้าเดิมเนี่ยให้กลับมาใช้บริการซ้ำ เพราะอย่างไรก็ตามนะคะ ต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่มันย่อมสูงกว่าการรักษาฐานลูกค้าเก่าไว้เสมอ แล้ว LINE Official Account จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจ Car Care อย่างคุณได้อย่างไรบ้าง มาติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ สำหรับฟีเจอร์แรกนะคะที่ลี่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนในวันนี้สำหรับธุรกิจ Car Care ที่ต้องทำเลยก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Gain Friend Ads ค่ะ Gain Friend Ads หรือว่าฟีเจอร์โฆษณาเพิ่มเพื่อนนี้นะคะจะมีหน้าที่คล้ายๆกับตัวช่วยโปรโมทธุรกิจของคุณทำให้คนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เห็นบัญชี LINE Official Account ของคุณมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับกรณีที่คุณเพิ่งเปิดใหม่หรือว่าเปิดมาสักพักนึงแล้วอยากจะหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะอยากจะหา member มาสมัครสมาชิกใช้บริการ Car Care ของคุณเนี่ยการใช้ฟีเจอร์โฆษณาเพิ่มเพื่อนจะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยเพราะเขาอนุญาตให้คุณสามารถกำหนดงบประมาณได้อิสระสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้นะคะโดยที่จะเลือกเป็นเพศเป็นช่วงอายุเป็นความสนใจรวมไปถึงสถานที่นะคะ location ก็สามารถทำได้และอีกส่วนหนึ่งที่คุณสามารถกำหนดเองได้นั่นก็คือคอนเทนต์นะคะตัวรูปโฆษณาแล้วก็ข้อความที่สื่อสารออกไปซึ่งเจ้าตัวคอนเทนต์นี้นะคะลักษณะจะเป็นรูปภาพนะคะคุณสามารถดีไซน์ได้เลยถ้าอยากจะทำให้มันสอดคล้องกันกับธุรกิจของคุณนะคะอาจจะทำเป็นลักษณะว่าโปรโมทไปเลยนะคะว่าคุณมีบริการแบบนี้เช่นมีบริการล้างรถดูดฝุ่นราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปและทันทีที่เขาเห็นโฆษณานะคะสมมติลูกค้าเห็นโฆษณาแล้วอุ๊ยสนใจจังอยากจะไปล้างรถที่ร้านนี้จังเลยนะคะเขากดปุ่มเพิ่มเพื่อนเข้ามาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะกลายมาเป็นผู้ติดตามของเราทันทีแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาจะได้รับสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะสิ่งสิ่งนั้นนะคะมีชื่อว่า greeting message ค่ะ greeting message นะคะหรือว่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่เนี่ยถือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมากๆและไม่ควรมองข้ามเลยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นการส่งข้อความไปต้อนรับคนที่เพิ่งเป็นเพื่อนเรา และจะส่งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเขาจะไม่ได้รับข้อความนี้อีกแล้ว ข้อความ greeting message นี้นะคะ คุณสามารถใส่ได้สูงสุดที่ ห้า บอลลูนด้วยกันค่ะ ซึ่ง ห้า บอลลูนที่ว่านี้คุณจะใส่เป็นอะไรก็ได้เลย เช่น ใส่เป็นรูปภาพ ใส่เป็นข้อความนะคะเป็นตัวอักษร ใส่เป็นวิดีโอ ใส่เป็นข้อความเสียง หรือว่าจะทำเป็น rich message เป็น card message ก็ได้หมดนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้มันสอดคล้องกันนะคะกับแคมเปญโฆษณาที่คุณทำไป แนะนำให้ใส่เป็นคูปองให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ส่งคูปองไปให้ลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะ ให้เขานำคูปองนี้มาใช้บริการที่หน้าร้านนั่นเองค่ะ แฝงคูปองไปสักนิดนะคะ ถ้าอยากจะทำให้แคมเปญมันต่อเนื่องกันนั่นเองค่ะ พอพูดถึงคูปองก็อยากจะพูดเพิ่มเติมในเรื่องของคูปองอีกสักนิดนึงนะคะว่าคูปองบน LINE เนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้าง คูปองบน LINE นะคะจริงๆแล้วคุณสามารถเลือกประเภทเองได้ คุณอาจจะทำเป็นคูปองส่วนลดทำเป็นคูปองแจกฟรี เป็นคูปองแบบเงินคืนนะคะ ได้หมดเลย มีของถงของแถมก็เลือกให้ตรงกับประเภทของคูปองที่คุณอยากจะมอบให้กับลูกค้า โดยเจ้าตัวคูปองนี้คุณสามารถเลือกตั้งค่าให้มีวันหมดอายุได้ ต้องมาใช้ภายในเมื่อไหร่นะคะ รวมไปถึงลักษณะการใช้งานด้วย เช่น ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้น หรือว่าสามารถใช้ซ้ำได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่คุณทำเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าเขาได้รับคูปองจากคุณไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการรับมาจาก greeting message นะคะ หรือคุณ broadcast ส่งให้กับลูกค้าเองเนี่ย เขาสามารถถือคูปองนะคะ มาพร้อมสมาร์ทโฟนเขานะ และบัญชี LINE Official Account ของเรา เขาเอามายื่นที่หน้าร้านให้พนักงานนะคะ กดเพื่อตัดสิทธิ์ เมื่อพนักงานกดแล้วก็ตัดสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย เท่ากับว่าเขาได้เอาคูปองมาใช้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันคือเทคนิคในการพาลูกค้าที่อยู่ออนไลน์เนี่ยให้มาที่หน้าร้านออฟไลน์ของเราได้จะพามาได้รวดเร็วขนาดไหน คราวนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่คุณจะทำแล้วล่ะค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ลี่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับธุรกิจ Car Care ลี่ว่าจำเป็นมากๆเลย เจ้าฟีเจอร์นี้นะคะ ลักษณะคือมันจะฝังอยู่ในห้องแชทค่ะ ลูกค้านะคะได้รับ greeting message ไปแล้วอย่างเดียวไม่พอนะคะ เรายังมีตัวเนี้ยเอาไว้รองรับ support เขาอีก สิ่งนี้นะคะมีชื่อว่า rich menu ค่ะ rich menu นะคะจะมีลักษณะเหมือนเป็นแผงวงจรนะคะ ให้สามารถกดควบคุมได้เลย กดปุ่มไหนแล้วก็จะมี action ต่างๆ นานาเกิดขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวแผงเมนูตัวนี้นะคะ คุณสามารถกำหนดได้ค่ะ คุณสามารถเลือกที่จะเจาะช่องได้ โดยเจาะได้สูงสุดถึง หก ช่องด้วยกันนะคะ แต่ละช่องสามารถมี action ที่แยกออกจากกันได้นะคะ ซึ่งสำหรับธุรกิจ Car Care อย่างคุณเนี่ยเรียกว่า หก ช่องเพียงพอแล้วนะคะ คุณอาจจะแบ่งช่องสำหรับลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่นะคะสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ยนี่แนะนำเลยว่าช่องหนึ่งที่ควรจะต้องมีเลยคือรายละเอียดของสินค้าหรือว่าบริการที่คุณมีและสินค้าที่คุณใช้เนี่ยมันดีกว่ายังไง น้ำยาที่คุณใช้มันดีกว่าที่อื่นยังไงนะคะ ใส่รายละเอียดเข้าไป สองเลยคือนะคะแพ็กเกจที่คุณมีนะคะ หรือว่าราคาอัตราค่าบริการนะคะ ต้องใส่รายละเอียดไว้ เมนูทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง service อะไรบ้าง ลูกค้าจะได้สามารถศึกษาได้เองเบื้องต้นนั่นเองนะคะ ใส่ปุ่มนี้ไว้ด้วยก็จะดี ถัดมานะคะ Location ค่ะ ถ้าร้านคุณมีหลายสาขา อันนี้สำคัญมากๆเลย ไม่งั้นลูกค้าอาจจะสับสน แล้วก็เดี๋ยวไปผิดสาขา ไปผิดไปถูก นัดผิดนัดถูกนะคะ ควรจะต้องมีรายละเอียดแต่ละสาขาเนี่ยฝังไว้ในเมนูนี้ด้วย และสุดท้ายนะคะ สมมุติคุณบอกว่าลูกค้าต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะ ไม่งั้นลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ ลูกค้าไม่สามารถเลือกแพ็กเกจเองได้ ที่ร้านคุณเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะ ต้องพูดคุยกันก่อน ลี่แนะนำให้คุณใส่ปุ่มให้ลูกค้ากดโทรออกมาหาคุณได้ด้วยค่ะ แต่บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าบอกให้ใส่ปุ่มโทรออก เคยลองไปหาดูแล้วใน LINE Official Account เนี่ย เราไม่เห็นมันมีปุ่มให้กดโทรออกได้เลย มันมีแต่ลิงก์ มีแต่คูปองนะคะ แล้วไปทำตรงไหนนะคะ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาบอกค่ะวิธีการทำให้ปุ่มของคุณกลายเป็นปุ่มโทรออกได้นะคะ ใน Rich Menu ต้องทำแบบนี้เท่านั้นค่ะ คุณต้องเลือก Action ให้เป็นลิงก์ ให้คุณใส่เป็นคำว่า tel colon แล้วตามด้วยเบอร์โทรค่ะ tel colon แล้วตามด้วยเบอร์โทร ซึ่งการใส่ข้อความตรงนี้เข้าไปนะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนให้ลิงก์เนี่ย จากที่จะลิงก์เข้าเว็บไซต์ เป็นการลิงก์แล้วเข้าไปที่แป้นโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน และมีเบอร์โทรของร้านคุณนะคะ เขียนไว้ในนั้นแล้วเขาแค่กดปุ่มโทรออกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เขาสามารถกริ้งกลางต่อสายเข้ามาที่ร้านของคุณได้เลย เป็นไงคะ เป็นวิธีการทำให้ลูกค้าโทรมาหาคุณได้ง่ายๆ ภายในปุ่มเดียวเท่านั้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ Reward Card ค่ะ Reward Card นะคะ หรือว่าบัตรสะสมแต้มนั่นเอง ถ้าเป็นสมัยก่อนพูดถึงบัตรสะสมแต้มคุณอาจจะนึกถึงกระดาษใบหนึ่งนะคะ ที่มีรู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 ไว้นะคะ ให้เรามาสแตมป์สแตมป์สแตมป์แบบนี้นะอ่าสะสมครบ สิบ ครั้งก็อาจจะรับอะไรไปนะคะ แบบนั้นแหละนะคะ จริงๆมันคือคอนเซปต์เดียวกันเลยกับเจ้าตัว Reward Card ที่อยู่ใน LINE Official Account Reward Card นี้นะคะเขาออกมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของการที่คุณจะต้องพกกระดาษทุกครั้งที่ไปใช้บริการ เราเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัว Reward Card คือการแจกแต้มออนไลน์แทนค่ะ โดยที่ Reward Card นี้มันจะถูกเก็บอยู่ในบัญชี LINE ของลูกค้านั่นแหละนะคะ เขาไม่มีทางลืมโทรศัพท์มือถือแน่นอน ยังไงเขาต้องเอามือถือไปด้วยแน่ๆ โอกาสที่จะลืมมือถือมันเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าจะสามารถสะสมแต้มได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีการสะสมแต้มนะคะ คุณสามารถกำหนดเองได้เลยค่ะหนึ่งแต้มจะมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีโปรโมชั่นอะไรที่จะมามอบให้กับลูกค้าบ้างนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Reward Card นี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวขังลูกค้าชั้นดีเลยนะ เพราะว่า Reward Card เนี่ย เวลาที่คุณแจกแต้มให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะ เขาสะสมแต้มเก็บไว้ ถ้าวันดีคืนดีเขานึกอยากจะบล็อกคุณ เขารำคาญและไม่อยากจะติดตามและอยากจะบล็อก แต้มที่เขาเคยสะสมมาเนี่ยมันจะหายไปทำให้มันจะเกิดอาการเสียดายนะคะ แล้วอยากจะมาใช้บริการให้ครบเพื่อที่จะได้รับแต้มจนครบและได้รับของรางวัลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้คือการทำให้อัตราการบล็อกของบัญชีคุณมันลดลงได้ด้วยเช่นกัน ความจริงแล้วนะคะยังมีฟีเจอร์ของ LINE Official Account อีกมากมายที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจ Car Care เช่นคุณ หากคุณกำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้าไปช่วยจัดการนะคะ LINE Official Account ให้กับธุรกิจของคุณ ไม่ต้องเสียเวลาทำผิดทำถูกด้วยตัวเอง สามารถติดต่อมาได้ที่ Go Online ค่ะ Agency Partner ของทางเรานะคะ และสำหรับธุรกิจอื่น ๆ ที่อยากรู้ว่า LINE Official Account ยังมีฟีเจอร์อะไรดี ๆ ที่จะมาตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้ สามารถติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ DIGITORY